Thailand Electronics Circuit Asia เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค กรุงเทพ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุน สมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย และสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกง พร้อมประกาศความสำเร็จของประเทศไทย สาม ด้านได้แก่ ฐานการผลิตแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์อันดับหนึ่งของอาเซียน ศูนย์กลางการประชุมไมซ์แห่งอาเซียน และเจ้าภาพการจัดงานประชุมวงจรอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลกครั้งที่ สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ก็ผมว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทุกทุกเป้าหมายที่เราวางไว้ก็ได้เกินเป้าหมายนะครับ แล้วก็เอ่อจริงๆเราวางไว้ว่าเอ่อเราน่าจะมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จริงๆเรามีเกิน exhibitor ที่ที่เราวางไว้นะครับ แล้วก็ยังมี waiting list อีกประมาณ ห้าสิบ คนนะครับเอ่อในส่วนของ visitor เนี่ยที่จากบริษัทชั้นนำเนี่ยเราวางไว้ประมาณ สองพัน นะครับ แล้วก็เอ่อที่มาจริงๆมา register pre register ไว้ก่อนเนี่ยประมาณ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ยังยังเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมครับผมมีนวัตกรรมค่อนข้างเยอะมากนะครับในในงานนะครับ อยากให้ทุกคนมาดูนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเครื่องจักรมีทั้งผู้ผลิตนะครับ มี supply chain มี raw material ครบทุกอย่างที่เกี่ยวกับการผลิต พี ซี บี นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยตลอดทั้งงานเรายังมี speaker นะครับอีกเอ่อประมาณ สิบหก ท่านนะครับ ที่จะพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆของ พี ซี บี Industry เอ่อเกี่ยวกับตลาดนะครับเอ่อแล้วก็เกี่ยวกับทุกอย่างที่ที่เป็น พี ซี บี ครับผมอ๋อหุ่นยนต์ เอ ไอ นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ ก็จะเปลี่ยนตลาดอิเล็กทรอนิกส์ไปนะครับไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ พี ซี บี ก็จะเป็น พี ซี บี ที่ complex ขึ้นนะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็เอ่อผมเชื่อว่าตลาดก็จะ move on ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เอ่อผมเชื่อว่าประเทศไทยจะได้ benefit กับตรงนี้ครับผมที่ท่านนฤตม์เรียนนะครับเอ่อจากปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ยมีโปรเจกต์ของ บี โอ ไอ ในประมาณ ห้าสิบ โปรเจกต์นะครับ มีเงินลงทุนอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านนะครับ เรามั่นใจว่าภายใน ห้า ปีเนี่ยเอ่อเราจะเป็นเอ่ออันดับ สี่ ของโลกนะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ คาดหวังไว้มากนะครับเอ่อแต่ก็ประสบความสำเร็จไว้อย่างที่เราคาดหวังไว้ครับ คิดว่าปีหน้าเราน่าจะทำได้ใหญ่กว่านี้ครับผมเอ่อยังไงก็เชิญนะครับเอ่องาน เทกก้า นะครับ อยู่ที่ฮอลล์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับเอ่อผมว่าทั้งงานเนี่ยมีทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ Equipment Supply Chain นะครับ แล้วก็ยังได้เอ่อรู้จักเอ่อบริษัทที่ผลิตในเมืองไทยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีความรู้นะครับ ยังสามารถฟังเอ่อ speaker ที่จะมาพูดตลอดงานเนี่ยได้ถึง สิบหก คนด้วยกันนะครับ ที่มาจากทั่วโลกครับผม
เดต้านิวครบสดทุกข่าว